สวัสดีครับ ผมนายวีรทัศน์ศรีจันทร์รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองสี่สอง ครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาทำคอจักรยานกันนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ที่ New นะครับ เลือก Part ครับ ก็ไปที่ Sketch นะครับ แล้วก็เลือก Sketch Sketch ที่ Top Plane นะครับ แล้วก็เลือกวงกลมครับ ก็ใส่ขนาดนะครับ Smart Dimension Diameter สี่สิบ นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ก็ต่อไปก็ Extrude นะครับ Extrude ห้าสิบ นะครับ ต่อไปครับก็คลิกที่ Sketch นะครับ Sketch ที่ plane นี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Center Line นะครับ ครับผม เสร็จแล้วก็ ต่อไปเราจะมาสร้าง plane กันนะครับ คลิกที่ Insert ครับ แล้วก็ plane นะครับ อันเลือกให้เลือกที่เส้นนะครับ เส้นที่เราวาดไว้เมื่อสักครู่ครับ แล้วก็อันที่สองให้เลือกที่ plane นี้ ก็ทำภาพตัดนะครับ section view ครับ เลือกที่ plane หนึ่งนะครับ ก็คลิกที่ sketch นะครับ แล้วก็ sketch แล้วก็เลือกที่ plane นี้นะครับ แล้วก็เลือก center line นะครับ ก็วาดไปครับ center line ครับผม เมื่อได้ center line แล้วก็วาดเส้นนะครับครับ แล้วก็ใส่ขนาดนะครับ Smart Dimension แปด นะครับ ข้างบนรัศมี สิบห้า นะครับ แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ยี่สิบสอง นะครับ มุม ยี่สิบสอง ครับ ก็จะเป็น fully defined แล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็เลือกที่ Sketch นะครับ Sketch แล้วก็เลือกที่ Right Plane นะครับ เราจะมาสเก็ตที่ Right Plane กันนะครับ ก็เลือกวงกลมนะครับ ก็วาดเลยนะครับ วาดวงกลมสองวงนะครับ ครับแล้วก็ใส่ขนาดครับ วงนอกนะครับ diameter สี่สิบห้านะครับ ครับแล้วก็เราทีนี้เราจะมา trim กันนะครับ คลิกที่ trim นะครับ แล้วก็เลือก power trim ครับ แล้วก็ลากเส้นตัดเลยนะครับ เส้นนี้ ครับผมเสร็จแล้วก็จะ extrude นะครับ คลิกที่ extrude แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น mid plane นะครับ extrude สี่สิบ นะครับ ครับก็ ต่อมานะครับ ก็คลิกที่ sketch นะครับ แล้วก็ sketch เลือกที่ right plane อีกเช่นกันนะครับ ก็ทีนี้เราจะวาด center line กันนะครับ จุดศูนย์กลาง ของวงกลมนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ลากมา ที่เส้นนี้เลยนะครับ ครับผมแล้วก็ใส่ขนาดนะครับ เส้นนี้กับขอบล่างนะครับ สิบนะครับสิบ สิบองศานะครับ แล้วก็เลือกที่ extrude นะครับ เลือกตรงนี้เป็น next to body นะครับ แล้วเส้นนี้ก็เลือกที่ body นี้นะครับ แล้วอันนี้ก็เลือกตามเส้นนี้นะครับ ก็กำหนดมุมนะครับ มุมตรงนี้เป็นเจ็ดองศานะครับ ครับผมก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ครับต่อไปก็คลิกที่ Sketch นะครับ แล้วก็เลือกที่ Sketch แล้วก็เลือกที่ plane นี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นวงกลมนะครับ สเก็ตเลยนะครับ วงกลมนี้ ขนาด สิบสอง นะครับ diameter ก็เลือกที่ที่ trim นะครับ แล้วก็ trim to closest นะครับ แล้วก็ตัดเส้นนี้ทิ้งนะครับ ครับผมเสร็จแล้วก็ เลือกที่วงกลมอันนี้นะครับ แล้วก็ กด คอนโทรล C นะครับ แล้วก็คลิกที่ plane ข้างบนนะครับ แล้วก็กด คอนโทรล V ครับ อ่า ก็จะได้สเก็ตเจ็ดออกมานะครับ ก็ edit sketch นะครับ ครับผมจะเลือกจุดศูนย์กลางวงกลมนะครับให้ อยู่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ จุดนี้ครับ เส้นนี้นะครับ confidence นะครับ confidence นะครับก็จะได้เป็น fully defined นะครับ ครับผม ครับต่อมาเราก็จะมา อันนี้นะครับก็เลือกที่ extrude นะครับ เราจะ extrude แค่สิบนะครับ สิบมิลลิเมตรนะครับ ครับผมข้างบนด้วยนะครับ ครับผมก็จะได้รูปลักษณะนี้แล้วนะครับ ครับแล้วก็เลือกที่เพลนข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เลือก offset นะครับ คลิกตรงนี้เป็น reverse นะครับตรงนี้ระยะห้ามิลนะครับ ครับผมแล้วก็คลิกที่เส้นขอบนี้นะครับ ก็คลิกถูกครับ ก็จะได้เส้นขอบนี้นะออกมานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude cut นะครับคลิกที่ feature แล้วก็ extrude cut แล้วก็คลิกตรงนี้ห้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เจ็ดองศาครับ คลิกโอเคนะครับก็จะได้เป็นรูแล้วนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเจาะรูนะครับคลิกที่ Hole Wizard นะครับ เลือกเป็น Counter Bore นะครับแล้วก็ <coughs> Standard เลือกเป็นดินนะครับ D I N แล้วก็ ดินหนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับ อันนี้นะครับขนาด เอ็ม แปด นะครับ ฟิตตรงนี้เป็น อันนี้นะครับ Source all นะครับ ตรงนี้ยี่สิบนะครับ แล้วตรงนี้เก้าสิบครับ ต้องเลือก position ก่อนนะครับ ครับก็โอเคครับ ก็จะได้เป็นรูแล้วนะครับตามนี้นะครับ ก็เลือกที่ Hole Wizard อีกเช่นกันนะครับ อันนี้เลือกเป็น Hole นะครับอันนี้นะครับ เป็นดินนะครับ แล้วก็ อันนี้เจาะทะลุนะครับถอดออก แล้วก็เลือก position นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ครับก็ โอเคนะครับก็จะเป็นรูลักษณะนี้นะครับ ครับผม ครับจากนั้นนะครับก็คลิกขวาที่ผิวชิ้นงานนะครับแล้วก็เลือก Create Other นะครับแล้วก็เลือกที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่ผิวชิ้นงานด้านล่างนะครับก็ วาดวงกลมนะครับ ใส่ขนาดนะครับ diameter ยี่สิบห้านะครับ ครับผมเราก็เลือก extrude cut นะครับ extrude cut แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น offset from surface นะครับตรงนี้ห้านะครับ แล้วก็ที่ข้างบนนะครับ ตรงนี้เลือก surface ข้างบนนี้นะครับ อยู่นี้นะครับ ครับผม ก็โอเคครับ ถ้าจะมองในภาพตัดนะครับ ตัดที่ right plane นะครับก็จะได้ ลักษณะชิ้นงานเป็นดังรูปนี้นะครับ ครับผม ต่อมาก็ fillet นะครับ คลิกที่ fillet ครับ รัศมีตรงนี้สามนะครับ แล้วก็เลือกที่ ขอบนะครับขอบนี้นะครับ แล้วก็ขอบด้านนี้นะครับ ครับผมตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ครับผม ก็จะได้ fillet แล้วนะครับเป็นรูปร่างดังนี้นะครับ แล้วก็ fillet หนึ่งครั้งนะครับ รัศมีหนึ่งนะครับ ก็เส้น ขอบชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ครับก็จะได้ชิ้นงานที่ fillet เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนี้นะครับ ครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่สีชิ้นงานนะครับก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือกอันนี้นะครับ ใส่สีครับ สีนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิกถูกครับ ก็จะได้ชิ้นงานตามต้องการนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ